คอมเมนต์นี้บอกว่าให้พี่ลองกินนมจืดกับน้ำแดงแล้วมันจะเหมือนนมเย็นค่ะ
น้ำแดงแบบนี้เหรอไม่ใช่น้ำแดงของแฟนต้าเหรอ
เออ เราก็ไม่ทันคิดว่าน้ำแดงแบบไหน เราก็จับนี่มาเลยค่ะ พอเห็นคำตอบ <laughs> เออ ด้วยความที่แบบว่าอยากกินด้วยแหละ มาค่ะ เราจะไปกินนม นมเย็นด้วยกัน ทำไมบางคนก็เรียกว่านมเย็น บางคนก็เรียกว่านมชมพู ทุกคน เมนูนี้เขาต้องเรียกว่าเมนูอะไร ทุกคนเรียกว่านมอะไรอะใส่เยอะไปไหม คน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 น้องบอกว่ามันจะเหมือนนมเย็น
โอ้มันก็เป็นนมเย็นอยู่แล้วนี่มันเป็นนมเย็นอยู่แล้ว
นี่ไงเออก็เป็นนมเย็นใช่
เนี่ยเนี่ยรสเออสีของนมเย็นก็เป็นสีแบบนี้
แต่อยากรู้ว่าบ้านทุกคนเรียกเมนูนี้ว่านมเย็นหรือนมชมพู
นมเย็น
นมเย็นเหรอ
อืมบ้านเราเรียกนมเย็น
เนี่ยถ้าเราเจอเมนูเนี้ย เราถ้าเราจะสั่งเมนูเนี้ยนะ เราจะเรียก เราจะพูดบอกแม่ค้าว่าอยากได้นมชมพู
นมเย็น เอานมชมพูเหรอ่ะ
อืม แต่มันก็น่าจะเรียกได้สองชื่อแหละเนาะ
เออเนาะ นมชมพู
เออไปไปชิมพร้อมกัน เราทำนมชมพูสำเร็จไหมเอ้ย เราทำนมเย็นสำเร็จไหม
เออใช่แบบนี้เลยอร่อย
อืม
แบบนี้เลยนมชมพู
อร่อยอ่ะ
อ้าย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาอันนี้อีก
ใส่เยอะเลยใส่หมดเลย
สีแดงมันเข้มไป
หวานหวานกันไปอ่ะ
อืม มันหวานเกิน
คนคน
ไปอืม
พอดีเลยอร่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้พิเศษให้น้องหน่อย เอ เอส เอ็ม อาร์ สรุปคอมเมนต์นี้นมจืดผสมกับน้ำแดงแล้วมันจะเหมือนนมเย็นจริงค่ะ
จริงครับ
อร่อยมากๆเลยทุกคน อร่อยหมดจนหยดสุดท้าย